สวัสดีค่ะ Guten Tag ได้เบิ่งอัน แม่ยายน้อยเบิ่งเอ่อเฮ็ดแกงป่าแล้วอยากกินแกงป่าชะอมคือเพิ่น ข้อยเตรียมเครื่องมาสองสามมื้อแล้วค่ะ มีชะอมค่ะ บักอึบักฟักทอง แล้วก็เห็ด ข้าวโพดอ่อน หน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ อันนี้เห็ดหูหนูค่ะยังบ่เบิดเลยเห็ดหูหนูแช่ไว้ แล้วก็พริกสดเป็นลูกโดดไว้ใส่ตอนหลังนะคะพริกสดกับหอมแดง อ่าชาลอตส่วนนี้เป็นหอมอาจจะมีเผ็ดกว่าเผ็ดกว่าตัวนี้ก็จะเอามาใส่กับเครื่องแกง เครื่องแกงมีพริกแห้ง ตะไคร้พริกแห้ง ใบมะกรูดหอมแดงนะคะคั่วแล้วก็ใส่ไก่ จากนั้นก็เอาผักลงค่ะมาเบิ่งกันว่าเป็นแกงป่านะคะเพราะว่ามีปลาร้าอันนี้ปลาร้าเข้มข้นที่บ่บ่ได้ผสม ก็น้ำตาลเกลือ ส่ำนี้ค่ะ เบิ่งว่าจะ สำเร็จบ่นะคะ <laughs> มีต้ม ต้มเส้นขนมเส้นนำค่ะจะกินกับขนมจีนน่าจะอร่อยมาเบิ่งกันเนาะว่าจะสำเร็จบ่ค่ะ นะคะ เอ่อเตรียมผักเรียบร้อยค่ะจะมีบักอึอันนี้ผักสุกยากอันนี้ผักสุกง่ายใส่ที่หลังค่ะแล้วก็มีอ่าใบเฮาบ่มีใบแมงลักเนาะเฮาใส่ใบกะเพรากับลูกโดดค่ะแล้วก็มาเตรียมไก่กันค่ะที่นี่เตรียมไก่ได้หม้อแกงใหญ่ๆเลยค่ะนี่ แกงใหญ่ๆเลยกว่าจะเตรียมผักแล้วเกือบชั่วโมงนะคะไปไปซ่าอยู่กับการหั่น อ่า หั่นบักอึบักฟักทองอยู่อะค่ะด้วยความบ่ชำนาญเนาะใช้เวลา กว่าจะเตรียมของแล้ว มานี่เลยค่ะคั่ว ใส่น้ำมันหน่อยนึงคั่วอ่า หอมแดง ตะไคร้ พริกแห้ง ใบมะกรูดนะคะ คั่ว เปิดไฟจักหน่อยนึงจักกลางๆค่ะแล้วมาเบิ่งกันต่อเนาะ ไก่ลงค่ะ อ่ะพริกจะไหม้ เอาไก่ลง เอาน้ำใส่ เอาไก่ลงเลยนะคะ ไก่หกร้อยกรัมค่ะ ไก่หกหกขีดกับเอ่อฟักทองประมาณ ประมาณเปียงหนึ่งเปียงใหญ่ๆอะค่ะ ก็ประมาณหกหกขีดเท่ากัน ฟักทองหกขีดกับไก่หกขีด เท่ากัน กินพริก โอ้ กินพริก กินเครื่องแกง แล้วแซมเอาหมดก่อน จากนั้นก็ใส่ เกลือหน่อยนึง เกลือ น้ำตาล แป๊บนึงนะคะขออนุญาตใส่รสดีนะคะมือนี้ใส่รสดีประมาณช้อนช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ บ่แน่ใจว่าต้องให้ฟักทองสุกขนาดใด ก็ต้มเส้น ต้มเส้นอีกหม้อหนึ่ง ลองเบิ่งว่า ฟักทอง โอเคฟักทองเริ่มสุกแล้วค่ะ เริ่มนิ่มๆแล้ว ผักอื่นใส่ลงไปเลยค่ะ ผักอื่นก็มีเห็ด เห็ดหน่อไม้ฝรั่ง เห็ดหูหนู หอมแดง แล้วก็ ข้างบนก็ชะอม ชะอมชะอมเสียดายชะอม แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกจักหน่อยเนาะ ปิด แล้วก็เพิ่มไฟแห้งๆปล่อยให้เดือด เดือดแล้ว น่ากินไหมเนาะ โอเคใส่ลูกโดดกับ เอ่อ ใบกะเพราค่ะ บ่มีใบแมงลักเนาะ ใบกะเพรากับ ลูกโดดอะพริกสด ไปเลย ใส่ไปเลย กินเผ็ดๆที่บ้านเขาเลยฝึกฝรั่งฝึกฝรั่งกิน โอเคค่ะ เรามากินกันต่อนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าสองทัพพีเพราะว่าหม้อใหญ่ ใส่ละ กลิ่นคลุ้งเลยค่ะขนาดเดือด หอมนัว หอมนัว เดือดจักหน่อยที่นี่แล้ว ไหนลองชิมดูสิ ลองดู อืม ชิม แซ่บแซ่บ บ่ขาดบ่หยังเลย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินน่ากิน แซ่บนั่นนะคะนัวปลาร้า นัวปลาร้า หอมแดงตะไคร้แซ่บ ต่อไป นี่ อันกล่องนี้ได้มาจากร้านอ่าอีเกียนะคะอีเกียอ่า เขาบอกว่าใส่ในไมโครเวฟก็ได้เอ่อแช่แข็ง frozen ยังก็ได้นะคะอย่างดี นี่เดือดแกงกำลังเดือดเดือดนี่ ถามเพิ่นแล้วนะคะว่ากล่องนี่ปลอดภัย แบ่งกันค่ะแบ่งกัน ก็จะ เอาไปฝากพี่แดงนะคะ ไปฝากพี่แดง พี่สาวที่น่ารัก จำได้บ่คะที่ว่าเพิ่นเอาอ่า เอาหอมเอาเม็ดผักชีมาให้ข้อยอะค่ะ เอาเม็ดผักมาให้ข้อย เพิ่นอยู่บ้านบ่ไกลนะคะ อยู่ถนนเดียวกัน หนูจะตักแกงมาให้เพิ่น ใส่น้ำ ใส่น้ำ โอ้แกงหม้อบักอย่างใหญ่นะคะ แกงได้กินได้ตั้งหลายครัวเลยค่ะ แซ่บๆนำกันนะคะ ใส่น้ำ น้ำแซ่บนัวค่ะน้ำจักหน่อยหนึ่งหน่อไม้ฝรั่งก็มี โอเค อาจจะประมาณนี้ เดี๋ยวค่ะแซ่บๆเอาไปส่งเพิ่นก่อนค่ะไปฝากเอาแกงไปฝากเพิ่นแล้วค่อยกลับมากินข้าวแลง ไปแล้วค่ะ ฝากพี่แดงบ้านใกล้ๆโอเคแล้วไปกินกันต่อเนาะสวัสดีค่ะมาเริ่มกินกันเลยค่ะเฮ็ดแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
<laughs> อันบ่ได้โฆษณาอิหยังให้เพิ่นนะคะแต่ว่าเป็นเสื้อที่ใส่ง่ายๆค่ะเพิ่นซื้อมาจากไทยแต่โดนแล้ว <laughs> เบียร์
Piercing, ja.
เบียร์สิงเพิ่นชอบ
Aber heute nur, es hat nur für Karlskrone gereicht, ist aber dafür billiger. Und schmeckt.
เพิ่งเอากับข้าวไปส่งพี่แดง
So, was haben wir denn hier? Was hast du heute gemacht?
เอ่ อวาซุปแกงป่าจะจะอธิบายว่าจั่งใดแกงป่าวา
Was? Ja.
ซุป
Geng Pa. So, Geng ist Curry.
อย่า อย่าแกงป่า
Geng Pa.
<laughs> เพิ่นเข้าใจว่าปลาแล้วก็มาพลาแล้วก็มาปลา <laughs> Too many
Yeah, but Geng, Geng, Geng is curry.
three different
Geng is curry.
yeah แกง is curry yeah
Yeah.
soup
So.
no แกง is soup
Yeah, but curry soup, oh?
yeah curry soup but wow
Yeah. Huh.
it's a countryside style
Country style, huh?
อือฮึ
So I see here pumpkin, I see.
บ้านบ้าน pumpkin yeah
Corn, I see. Something I see.
เริ่มเลยค่ะ Good appetite
Some mushrooms. Okay.
อืม
Oh, and I see chicken, no?
Um, I add some ปลาร้า
Mhm.
อืมแซ่บค่ะแซ่บ
So, dann wollen wir das mal probieren, wie das schmeckt, ne?
อืม
Let's check it.
อืม Schmeckt für mir.
Country style ฮะ Spicy เผ็ด อืม แซ่บหลาย
Mm.
<laughs> ต้มไข่ให้เพิ่นนำนะคะอุ๊อุ๊ <laughs> ไข่ดิน เพื่อเพิ่นเผ็ดก็ต้มไข่ไว้ให้เพิ่น
Lecker.
อืม แซ่บ เพิ่นกินข้าวข้อยกินขนมเส้นค่ะ Rice noodle
Rice Noodles, Rice.
Rice
Ich mag Reis.
อืม
Reisnudeln, mm, mm, mm.
อืมเป็นแยะๆอ่า
Aber Reis ist lecker.
ค่ะเส้นขนมเส้นจะเป็นแยะๆสำหรับเพิ่นเพิ่นนะ แซ่บค่ะ กินกับขนมเส้น ใส่ผักหลายอย่าง ฟักทอง
Pumpkin ist vom Aldi, ja?
Yeah, nine.
Nein?
Uh, Asia shop.
Asia Shop. Ah, okay.
Yeah. Pumpkin.
Der Kürbis ist vom Asia Shop.
Kürbis. What? Kürbis.
Kürbis.
Kürbis is pumpkin นะ
Mhm.
ฟักทองบะอึ Kürbis.
Mhm.
What is uh, baby corn?
Babymais. Mais.
ข้าวโพดอ่อน Baby maize.
Mhm.
ชอบ มีหอดใส่หอด เอ่อชะอมนะคะแซ่บ ชะอม ใบอืม แมงลักเฮาบ่มีเฮาใส่ เอ่อ ใบกะเพราแทนค่ะ ข้อยเตรียมเครื่องมาหลายมื้อแล้ว <laughs> ได้โอกาสเฮ็ด มื้อวานจะเฮ็ดอ้าวเพิ่นก็ มีไส้กรอกกับไอ้มันฝรั่งเหลืออยู่ก็ต้องเฮ็ดไส้กรอกกับมันฝรั่งก่อน
Mhm.
Oh, maybe the hotness is inside, huh?
Too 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 hot. Okay. I hope.
Not in my mouth, but in my stomach, huh?
อืมมันสะอึกโอ้โอ้สะอึกเผ็ด
I don't see any chili,
Yeah.
but maybe it's mixed so hard
อ๋อ
that I don't feel it. Mm-hmm.
<laughs> Secret.
We have a chili accident.
เวลากินเผ็ดบ่ได้ตั้งใจมันจะสะอึกตาสำบาดแท้ My arm. อืมหนูเพิ่งอันตักแกงไปให้พี่แดง ตอนกลับมาเพิ่นก็ดึงผัก เพิ่นก็ตัดผักให้ตั้งหลายอีกละข้อยก็เกรงใจ แต่ก็เอาเบิด <laughs> เพิ่นให้ให้เบิด เพิ่นดึงออกดึงออกมา เป็นอ่ามีผักชี
Ja,
อ่าดอก
Pideng, ne? Danke fürs Pakchi, ne?
เนี่ย อ่าตั้งเกิดผักชีหนูเอาผักชีให้เพิ่นเบิ่งตั้งหลาย สอบเอ่อทั้งลาบทั้งน้ำพริกกับผักชีนะคะ เข้ากับลาบก็น้ำพริกอืมแกงป่าแซ่บไม่ผิดหวังเลยค่ะ สวนเพิ่นก็งามงามนะคะ ทั้งสวนผักสวนอ่าดอกไม้ไปถ่ายคลิปมาให้พวกเจ้าเบิ่งนะคะเพิ่นอนุญาตนะคะข้อยขอเพิ่นแล้วอ่าที่แรกข้อยก็เกรงใจอะค่ะ ตอนหลังเพิ่นบอกว่าถ่ายได้ แฟนเพิ่นก็ใจดี เพิ่นบอกแฟนเพิ่นก็ว่าถ่ายได้บ่เป็นหยัง แต่ว่าอันเราจะบ่ให้อ่าเราจะบ่ออกกล้อง ถือเป็นอ่าส่วนโตเนาะ เรื่องเรื่องรูปร่างหน้าตาเอาไว้เป็นส่วนโต เอาแค่สวนงามๆของเพิ่นนะคะ เพิ่นให้อนุญาตให้ถ่ายได้ ได้เห็นตัวอย่างการอยู่ในเยอรมันนะคะ การใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่าย ชีวิตที่เฮาคิดว่าเฮาอยากได้แบบนี้อะค่ะ เฮามาเห็น เห็นว่า อ๋อ แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ อยู่เยอรมันก็เฮ็ดได้ค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้า
Today, secret chili in the soup.
<laughs> เพิ่นว่า
Normally I can see it, huh? <clears throat> Such big sticks of chili, green or red, but here,
Yeah. อือฮึ
today in the, in the gang, I don't see any chili here. You have one, but here,
อือฮึ อยู่ในแกง
nothing, nothing.
เพิ่นกินพริกโดยที่บ่ฮู้ว่ามี เพิ่นบอกว่ามื้อนี้นะแอบแอบซ่อนพริกไว้ในซุปนะเพิ่นว่า
It's hot?
อย่ากินกินลูกโดด
<laughs> Maybe. Do I see some sweat on here?
อื
Oh, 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 oh.
ม
My Tilla gets sweat here and here a little bit. Not yet too much, huh? But
อื ม
then I know it's not only me, huh?
อืมอืมเพิ่นว่าเจ้าเริ่มเผ็ดแล้วที่เนี่ยมีเหงื่อออกเหงื่อออกเนี่ย กินลูกโดด กินลูกโดด
Ah, asparagus.
ย่า
Mm, I found.
อื
Yeah.
มอืมแล้วเฮีย
Ein Spargelkopf.
อ๋อมันจะเฮียอืมอันมันฝรั่งเพิ่นจะชอบกินตรงหัว หัวของหน่อไม้บ่แม่นมันฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งเนาะตรงหัวหัวน่ะจังอาจจะแซ่บข้อยก็ตั้งใจตักให้เพิ่นนั่นล่ะชอบที่รัก you can have in my soup.
I can have in your soup, huh? You want that I cry, huh? No. I want, she wants that I cry, huh?
โอ้แซ่บแซ่บสะใจค่ะมื้อนี้
Enjoy. Aber ist sehr lecker.
อืมเฮ็ดหยัง
Irgendwo ist der Chili versteckt, aber sehr lecker.
I think dry chili about twenty or twenty-five but no a big pot big soup นะ แต่ว่าหม้อใหญ่
twenty-five chili, huh?
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเม็ด
Okay. fifty percent Pideng. Okay. fifty percent here means Six chili for me. Oh,
<laughs>
I eat six chili. <laughs> Oh, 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 I feel like eating six chili.
Yeah. <laughs> เฉ ลี่ย
Oh my goodness.
เฉลี่ยแล้วกินพริกหกเม็ดอืม
Isan super hot stuff.
อืม
The hottest chili ever. Sure.
อืม
Cheers.
บักพริกพริกไตมาจากมันบ้านเฮาค่ะอย่างเผ็ด
Aber der Kürbis ist lecker.
อือฮึ
Kürbis ist wirklich lecker.
เพราะว่าแซ่บอีหลีแสดงว่าเพิ่นกินปลาร้าได้ I have some ปลาร้า inside. No problem with you.
Mhm. Ah, Pala is no problem.
นะครับตำส้มปลาร้าก็กินได้
Actually, it's not too much. Not much smell.
อือฮึผักก็หลายอย่างเนาะมันมีทั้งหวานหวานจากเอ่อข้าวโพดข้าวโพดน้อย แล้วก็หวานฟักทอง หวานน้ำเห็ดที่รักมอ
No, no. She like too fat.
อืมที่รัก too fat.
Mm. Bumpui too much, no?
โอเคแซ่บอยู่ค่ะ
Aber hier noch ein kleines bisschen naschen tue ich noch.
อืม
Mhm.
แซ่บค่ะ สดน้ำข้อยแกงหม้อตั้งใหญ่พอดีมื้ออื่นไปโรงเรียน กลับมาก็มากินได้อีก อืมแซ่บ
Hm?
My chicken knife stick for me.
Nicht für dich?
อื
Okay.
มกินโลดไก่
Oh, Champignon.
อืม
Aber ich habe keinen Champignon hier gesehen. Wow.
อืมมีเห็ดชาปิยองนำ
So, Champignon drin.
อืมชาปิยอง und uh, mush dry mushroom I have.
Mm. Yeah, the mushrooms, the, the big ones, the brown ones, yeah, I see it.
อืม
Not champignon, not.
อืม
Yeah, tasty but hot, no? Mm. This was not, this was not easy to eat.
อืม Eat right.
<laughs> เหงื่อออก
No, it is not. No, it's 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 not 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 too much.
Not too much.
It's not not super hot.
อืม
It was only super hot, not super super hot. No.
อืมคุณบอกว่าต้อง super hot จึงจะเหงื่อออก
Oh, when when the sweat is dropping here and here. <laughs>
<laughs> อืม
It was a hot day.
Yes.
I have to drink a lot of liquid.
And here here this is good.
No, yeah, this is for you.
This see stinky leaf
Oh, yeah, yeah, stinky leaf.
ชะอม อ่าใบชะอมเพิ่นบ่ชอบแต่ว่ามาใส่
If somebody advised you to, to eat stinky leaf,
<laughs> Stinky
would you eat this?
It's good. It's good. Put in soup.
Only in, if you believe in big conspiracy. Else, you give you to your girlfriend who loves to eat stinky leaf. Huh?
<laughs> Dankeschön.
So I do. I do good for my girlfriend.
อืม
Mm-hmm.
อืม
Mm. Yeah.
ให้ หั่นชะอม เพิ่นบ่ชอบชะอม แต่ว่าใส่ในแกงในหยังก็บ่เป็นหยังค่ะ กินได้
To eat stinky leaf, I drink beer. Huh?
อืม
We share. That's good.
อืม Good. And then I have finished now.
Okay.
อืม
We have finished now.
Then
We finish now Thai food. Maybe we eat ice cream.
yeah, knock.
We have, we have some ice cream in the, in the fridge now.
<laughs> Ice cream knock.
We have ice cream. Okay. Bye, fans.
บายบายค่ะ
Bye bye.
กินข้าวแซ่บๆทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายค่ะที่ติดตาม
Wir
จริง
essen jetzt noch von Eis.
นักทิสของหวานค่ะ
Nachtisch.
โปรด
Prost.
แซ่บค่ะ
สวัสดีครับ.